อยากไปแคมปิ้งคิดถึง Srirachacamp
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ แม่ลูกจอมแค
แม่ลูกจอมแค
มป์โอเควันนี้น้องน้ำปั่นมีอะไรมานำเสนอคะ
ม วันนี้จะมารีวิว
กระเป๋าเหรอ
กระเป๋านั่นเองนะคะ
<laughs> ไม่ใช่เป้ ไม่ใช่ มันคืออะไร
มันคือถุงนอนนั่นเอ
อ๋อ เออทำไมมันเล็กน่ารักดี
ง
ทนตัวนี้ยังไง ขนาดเท่าไหร่ดูซิอ่ะ
วัดขนาดกันก่อน
อ่ะดูซิใส่เป้ได้ไหม
ขนาด
สามสิบห้า
สามสิบห้า เซน กว้าง สิบ
สิบเท่าไหร่ สิบหก
สิบแปดเซน
สิบเจ็ด อ๋อ สิบแปด โอเค แต่มัน มันได้อีกนะ มันกดได้อีกนะ ถ้ายัดใส่
ใช่เลย
โอเค อ่ะ ลองกลางดูซิ ตัวนี้มันเดี๋ยวบอกก่อนว่ามันทนได้กี่องศา
โอเค
ทนหนาวบ้านเราได้ไหม
ตัวนี้ทนได้
อืม
สิบ องศาเลยนะคะ
โอ้ บ้านเราเอาอยู่เลยเนาะ ใช่ไหม เอาลองแกะดูซิ
ใช่เลย
ตัวเล็กแค่นี้มันจะกันหนาวได้ขนาดนั้นเลยจริงหรือเปล่า มาดูซิ
เก็บออกมา
โอเค อ่ะ ช่วยดึง ดึง โอ้
อืม
อ่ะ ปั่น อุ้ย ผ้าหนาอยู่ เออ
โอ
นะ โอเคเลย อ่ะ ลองหนู้ลองนอน สำหรับกี่คนคะเนี่ย
อันนี้สำหรับหนึ่งคน
หนึ่งคน อ่ะ ลองน้ำปั่นลองนอนดูซิ
เดี๋ยววัดขนาดก่อน วัดขนาด
ว่าขนาดตอนกลางใช่ไหม อ่ะ ดู อึ๊บ ดิ จับให้ ยังไง เอาหัวด้วยเหรอ รวมหัวแล้วเท่าไหร่ใช่ไหม
รวมหัวด้วย
อ่ะ อ้าว ไป
เออ
หัว
ยาว อู้
เท่าไหร่
สองเมตรยี่สิบ
สองเมตรยี่สิบ คือรวมหมวก รวมฮูดเนาะ รวมตรงหมวกเนาะ
ใช่เลย
อ่ะ หนูลองกว้างเท่าไหร่
กว้าง
อือฮึ จึ๊ดจึ๊
กว้างหกสิบแปดเซน
ด หกสิบแปด กลางดีๆดิ
อ๋อ
มาถึงเจ็ดสิบป่ะ อ่ะ ลองดูดิ
ดู
อืม
โอ้ ถึงเจ็ดสิบจริงด้วย
เจ็ดสิบ <laughs> ว่าสองเซนเอาไว้ทำไม อ่ะ มา หนูมาลองนอนดูซิ มันอุ่นไหมเอ่ย อ่ะ ดูซิตรงไหน ตรงนี้ อ่ะ หนูมา
เปิดเลย
เอามาโรด มันสามารถทำเป็นผ้าห่มได้เนาะ เออ โอเค อ่ะ ลองนอนดูซิ
นอนเลย
ได้ไหมเอ่ย เอาลง <laughs> ดักแด้ <laughs> ดักแด้
นี่นะคะข้างๆนี่มันมีอันนี้ด้วย
อ๋อนี่เป็นฮูดใช่ไหมดึงฮูดใช่ไหม
ดึงฮูดนั่นเอง
อ่า หัว ฮูดหัว หัวฮูด
นี่ดึงไปเลยนะคะนี่
อ๋อ สองฝั่ง ฝั่งเดียว ฝั่งเดียวเนาะ อ่ะ ดึงเลย
ฝั่งเดียว โอเค
เอางี้เลยเหรอ ต้องฮูดปีกนี้ อย่างนี้ เออ โอเค นอนสบายไหมหนูลองดิ้นดูสิ
นอนสบายมากเลย
คนเดียว โอเค ได้อยู่ อ่ะ มา วิต้องสองเมตรยี่สิบรวมฟุต ไม่ธรรมดา
ยาวมากเลยนะคะ
ยาว นอนสบาย อ่ะ วิธีเก็บก็ไม่ยาก เนาะ นี่ อ่ะ ลองเก็บดูสิ เก็บไง เมื่อกี้ทำไงเมื่อกี้ทำงี้ใช่ปะ
เก็บก็พับปกติ
พับแล้วก็ม้วนใส่ถุงใช่ไหมคะ ไม่ยาก ไม่ยาก โอเค อ้าว มา เดี๋ยวแม่เก็บให้ ไว้ฝาก
อืม
นะแม่เก็บให้
โอเค
ไม่ยาก มา สิ วันนี้ก็มีถุงนอนมากันหนาว นี่เขาบอกว่ามันจะหนาวอีกระลอกแล้วนะ แปดถึงสิบสอง นี้นะคะ จะหนาวอีกแล้วนะ หาถุงนอนกันได้แล้ว อันนี้ราคาก็ย่อมเยาเนาะ
ไปเลย
สามารถ กดทักเข้ามาถามได้ที่
เอ่อ แอด Srirachacamp เลยนะคะ
ค่ะ สำหรับวันนี้
แม่ลูกจอมแคมป์ลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย